มิ่งใหม่ก่อน
ถ้างั้นอีฟก็รอฟังของพี่เมย์ด้วยเลยใช่ไหม
อีฟรอฟังของพี่นะ แล้วก็ค่อยตอบมานะว่ามันเป็นยังไง
โอเคโอเค
โอเค ตอนนี้หยุดไลฟ์อยู่นะ สวัสดีค่ะ โอเค มาแล้วนะ ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าเสียงแทรกมาจากอะไรนะคะ ก็คือได้ลองพยายามทำแล้วนะคะ ซึ่งไม่ทราบว่ามาจากอะไร ดังนั้นเราจะรันเนื้อหาไปเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูเมย์มีอะไรมาฝากกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สู่ห้องเรียนครูเมย์นะคะ ครูสาวแสนเก๋ครูเม ชฎาภรณ์ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ก็ครูเมย์ก็จะมาพาทุกคนนะคะ ผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่านนะคะ มาทำความรู้จักกับ OBS หรือที่มีชื่อเรียกเต็มๆว่า Open Broadcast นะคะ Software นะคะ เป็นการสอนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ OBS กันนะคะว่า OBS เนี่ยมีเนื้อหาแล้วก็มีกลไกอะไร มีเทคนิคอะไรที่ทำให้คุณครูที่ต้องสอนออนไลน์เนี่ยมาใช้กันนะคะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ซึ่งโปรแกรม OBS เนี่ยคือโปรแกรมที่สามารถแชร์นะคะหน้าจอนะคะของผู้สอนนะคะ รวมไปถึงภาพของครูผู้สอนไปด้วยพร้อมๆกัน ซึ่งเหมือนในตอนนี้นะคะ ก็เป็นการไลฟ์สดผ่านช่องบน YouTube ของครูเมย์นะคะ ก็ได้แชร์หน้าจอนะคะ ก็คือเนื้อหาสาระที่ครูเมย์จะนำมาฝากวันนี้ รวมไปถึงตัวครูเมย์เองนะคะ ก็จะมีตัวตนนะคะ มีการส่งสายตาลักษณะท่าทางยิ้มหัวเราะกับคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ หรือเข้ามาพูดคุยกันในคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะคะ และ OBS นะคะ ก็ครูเมย์ก็จะพาไปทำการติดตั้ง OBS นะคะ การเริ่มต้นการใช้งานพื้นฐานนะคะ แล้วก็การใช้โปรแกรม OBS เพื่อบันทึกวิดีโอ แล้วก็รวมไปถึงการใช้โปรแกรม OBS เพื่อสตรีมด้วยค่ะ โปรแกรม OBS นะคะ เป็นโปรแกรมที่มีไว้เพื่อช่วยจัดการไลฟ์สตรีมแล้วก็อัดวิดีโอให้ง่ายขึ้นนะคะทำให้สามารถได้แสดงหน้าจอของโปรแกรมที่ใช้งานต่างๆในเครื่องมือของเรานะคะ อีกทั้ง OBS เนี่ยยังเพิ่มลูกเล่นหน้าจอตามที่ต้องการได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการติดตั้ง OBS ก็ง่ายๆเลยก็ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ www. นะคะ obsproject.com/download นะคะ ซึ่งก็จะมีหน้าต่างมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ให้กดดาวน์โหลดตามคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของผู้ที่เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ MacBook นะคะ แล้วก็จะทำให้โปรแกรมก็จะนำไปสู่ ก็จะเข้าไปสู่โปรแกรมดาวน์โหลดของเรา แล้วก็สามารถที่จะกด next แล้วก็เพื่อให้โปรแกรมออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่จะมีหน้าตาเป็นกลมๆ แล้วก็มีใบพัดอยู่ด้านในนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วนะคะ เราก็จะเปิด OBS ขึ้นมาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ มืดตื้อๆไปหน่อย โอเค ในเบื้องต้นนะคะ เราก็มารู้จักกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโปรแกรม OBS กันนะคะ ซึ่งก็จะมีคำว่า stream นะคะ ก็เหมือนตอนนี้นะคะ ที่ครูเมย์กำลัง stream นะคะ ในการไลฟ์สดวิดีโอออกไปแบบสดๆเลยแบบ real time ก็ว่าได้นะคะ แล้วก็คำว่า record นะคะ ก็คือการบันทึกวิดีโอลงในเครื่องนะคะ แล้วก็ screen นะคะ ก็คือหน้าจอหนึ่งหน้าจอที่จะนำไปใช้ในการ stream หรือว่าการบันทึก OBS นั่นเองค่ะ แล้วก็ซอสซึ่งซอสเนี่ยจะมีความสำคัญแล้วก็ความโดดเด่นมากๆนะคะใน OBS จะเป็นส่วนประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงนะคะ โปรแกรมในเครื่องที่กำลังใช้งานก็จะฉายผ่านซอสนะคะ แล้วก็มี Screen Transition นะคะ ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบจากสกรีนหนึ่งไปสู่อีกสกรีนหนึ่งอีกด้วยค่ะ การเริ่มต้นใช้งานของ OBS นะคะ ก็คือสกรีนกับซอสเนี่ย ก็คือในแต่ละสกรีนก็จะประกอบด้วยซอสหลาย ๆ ชิ้นมาประกอบกันนะคะ ซึ่งในแต่ละสกรีนก็สามารถนำซอสเนี่ยมาใช้ร่วมกันได้ด้วยค่ะ ในส่วนของซอสนะคะ เมื่อเราได้ทำการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำ PowerPoint ที่จะนำเสนอผลงานแล้ว เราก็ต้องนำที่เขาเรียกว่า Presentation นะคะ มาที่จะนำเสนอนะคะผ่าน OBS ซึ่งในหน้า Presentation Screen เนี่ยจะมีหน้า PowerPoint เพิ่มขึ้นมา ในส่วนประกอบอื่นๆ เหมือน Webcam Screen จะแสดงหน้าจอกล้อง หรือว่าตัวเรานะคะ กล้องของโน้ตบุ๊กหรือว่ากล้องของเว็บแคมนะคะ ก็จะแสดงหน้าจอของครูผู้สอน หรือว่าตอนนี้ก็กล้องเว็บแคมก็แสดงหน้าจอของครูเมย์อยู่ค่ะ แล้วก็ยังมีสไลด์นะคะที่ใช้ในการบรรยาย PowerPoint ด้วย ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ OBS เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งสามารถทำให้นักศึกษานะคะ หรือว่าผู้เรียนหรือว่าผู้รับชมเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็ได้เห็นครูผู้สอนไปในพร้อมๆกัน ซึ่งถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ OBS เลยก็ว่าได้ค่ะ และในการสร้างแล้วก็ควบคุมสกรีนนะคะ หน้าจอเริ่มต้นจะมีสกรีนที่สร้างไว้แล้ว1สกรีนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อนะคะ หรือว่าเพิ่มสกรีนใหม่ เพื่อเปิด Dialog ในการตั้งชื่อสกรีนได้ด้วยค่ะ และสามารถปรับเปลี่ยนลำดับสกรีนโดยปรับเปลี่ยนโดยใช้ปุ่มลูกศรขึ้นลงนะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนลำดับของสกรีนไม่มีผลต่อการแสดงนะคะ และยังช่วยในการจัดระเบียบของสกรีนอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการลบสกรีนนะคะ ก็จะปุ่มลบสกรีนก็จะอยู่ที่ปุ่มลบนะคะ ในช่องของสกรีนนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากลบสกรีนนี้เราไม่อยากใช้แล้วก็สามารถกดที่ปุ่มลบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาทำความรู้จักกับซอสนะคะ ซึ่งซอสเนี่ยจะมีความหลากหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้ OBS ของเราเนี่ยมีความโดดเด่นความน่าสนใจนะคะ เริ่มตั้งแต่ซอสนะคะก็คือส่วนประกอบที่อยู่ในสกรีนนะคะ ซึ่งจะถูกแสดงผลออกมาทางหน้าจอสกรีนที่กำลังถูกเลือกนั่นเองค่ะ และ Audio Output Input นะคะ Capture นะคะ เราก็คือใช้สำหรับถ่ายทอดเสียงที่มาจากอุปกรณ์ Input นะคะ ประเภทเสียงเช่นไมโครโฟนนั่นเองค่ะ ส่วน Audio Output Capture นะคะก็เป็น ปุ่มนะคะหรือว่าโปรแกรมหรือว่าเป็นซอสที่จะมีส่วนในการสำหรับถ่ายทอดเสียงที่ออกมาจากอุปกรณ์ Output ต่างๆนะคะ เช่นลำโพงเอยเบราว์เซอร์เอยนะคะ ต่างๆนะคะที่เราจะนำมาใช้ใน OBS ของเรา และ Display Capture นะคะ ตรงนี้เลยนะคะก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก Display นะคะก็จะใช้แสดงหน้าจอเครื่องทั้งหน้าจอเลย ซึ่งตอนนี้ครูเมย์ก็ได้ใช้ Display Capture ในการแสดงผลนะคะ ประมวลผลของหน้าจอตอนนี้อยู่ค่ะ ส่วน Image นะคะก็คือจะแสดงรูปไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ เราสามารถดึงรูปจากไฟล์ในเครื่องของเรามาเป็นพื้นหลังมาเป็น background หรืออะไรก็ได้ต่างๆ ที่มีความน่ารักทำให้ งานนำเสนอหรือคลิปวิดีโอของ OBS ของเราเนี่ยมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะ และส่วน Media Source นะคะก็จะเป็นการแสดงไฟล์ Media นะคะที่อยู่ในเครื่องเช่นเพลง ดนตรีหรือวิดีโอต่างๆนะคะ และ Text นะคะ Text ของเราก็คือจะแสดงแถบอักษร ที่สามารถทำให้ วิ่งไปวิ่งมาได้นะคะ โดยการใส่เส้นขอบก็ได้ไม่ใส่เส้นขอบก็ได้นะคะ และ Video Capture นะคะ Video Capture เนี่ยใช้สำหรับถ่ายทอดวิดีโอที่มาจากอุปกรณ์ Input เช่นกล้องเว็บแคมที่ตอนนี้ครูเมย์ที่ทุกคนนะคะ หรือว่าทุกท่านเนี่ยผู้รับชมทุกคนนะคะ ได้เห็นครูเมย์นะคะ ก็มาจาก Video Capture Device นั่นเองค่ะ สำหรับการควบคุม Audio Mixer นะคะ Audio Mixer เนี่ยเป็นตัวควบคุมเสียงที่มาจากซอสต่างๆ เช่นไมโครโฟน กล้องเว็บแคม รวมทั้งเสียงที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เราเองค่ะ และการบันทึกนะคะ การใช้โปรแกรม OBS เพื่อบันทึกวิดีโอเนี่ย จะทำได้หลากหลายวิธี นะจะทำได้หลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของ OBS เลยก็ว่าได้นะคะ เราสามารถบันทึกคลิปสั้นๆ ที่เราสอนอาจจะเป็น 1 สไลด์ 2 สไลด์ 3 สไลด์ แล้วนำมาติดต่อกัน หรือเราอาจจะสอน 3 สไลด์ แล้วค่อยตัดวิดีโอ แล้วค่อยเอาไปติดต่อกันในแอปในโปรแกรมอื่นๆ ก็ว่าได้นะคะ ซึ่งการใช้โปรแกรม OBS เพื่อการบันทึกวิดีโอเนี่ย เมื่อเริ่มต้นครั้งแรกจะกดไปที่ Setting นะคะ แล้วก็ไปที่ Control เพื่อตั้งค่าต้องการก่อน แล้วก็ไปที่แท็บ Output นะคะ ตรงไปที่ Recording หรือว่า Part นั่นเองเพื่อต้องการที่จะเก็บไฟล์หรือเก็บ Recording ของเราใน part ต่างๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเก็บไว้ในไฟล์ไหนในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราค่ะ ส่วนการเลือก Quality แล้วก็ Format ของวิดีโอที่ต้องการบันทึกแล้วก็กดโอเคนะคะ เมื่อต้องการเริ่มบันทึกวิดีโอให้กดไปที่ Start Record เลยค่ะ หลังจากที่เรา Start Record เสร็จแล้ว เราจะหยุดการใช้งาน เราก็สามารถที่จะกด Pause นะคะ เพื่อหยุดชั่วคราว หรือสามารถกด Stop เพื่อจบการใช้งานในการบันทึกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ในช่อง YouTube ของครูสาวแสนเก๋ครูเมชฎาภรณ์นะคะ ตอนนี้เลย โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์จอร์จนะคะ ไม่รู้ว่าออกไปหรือยังนะคะ เพิ่งกลับเข้ามาดูนะคะ ว่ามีผู้ชมกี่ท่านนะคะ ก็สวัสดีผู้ชมทั้งสองท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมกันตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ครูเมย์ก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ขอแชร์ลิงก์ไปก่อนเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ เข้ามาพูดคุยกันในการไลฟ์สดนะคะ โอเค แชร์แล้วนะ สามารถกดแชร์นะคะได้นะคะ เพื่อให้ผู้เพื่อนหรือว่าบุคคลที่สนใจนะคะ เข้ามาดูนะคะ การสอนการใช้งาน OBS นะคะ ของครูเมย์นะคะ ผ่านทางช่องการไลฟ์สดทาง YouTube นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใช้ OBS เพื่อการสตรีม ซึ่งการใช้ OBS เพื่อการสตรีมนี้ ซึ่งตอนนี้ครูเมย์ก็ใช้ OBS เพื่อการสตรีมอยู่ โดยการสตรีมของครูเมย์นะคะ ก็จะไปอยู่ใน YouTube ซึ่งเป็นช่องของครูเมย์นะคะ ในการใช้โปรแกรม OBS เพื่อการสตรีมนี้นะคะ ก็คือเป็นโปรแกรม OBS ถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้สตรีมได้ง่าย โดยโปรแกรมนะคะจะมีการตั้งค่าพื้นฐานสำหรับแพลตฟอร์มยอดนิยมอยู่แล้ว ในที่นี้ขอแสดงการเข้าสตรีม YouTube ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะสำหรับการสตรีมบน YouTube นะคะ เริ่มต้นจาก Setting นะคะ แล้วไปที่แท็บ Stream หรือว่าเลือก Service เป็น YouTube slash YouTube Gaming นะคะ ต่อไปนะคะเราก็กลับตรงไปที่หน้าอยู่ของ YouTube ในเบราว์เซอร์ของเรา เลือกรูปกล้องวิดีโอที่อยู่ขวาบนนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Go Live นะคะ หรือว่าภาษาไทยก็อาจจะเป็นคำว่าถ่ายทอดสดนั่นเองสำหรับผู้ที่ไม่เคย อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของ OBS เลยนะคะ ก็คือสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้ YouTube ในการสตรีมมาก่อน ก็จำเป็นต้องทำตามกระบวนการของ YouTube นะคะ ก่อนที่จะสามารถสตรีมได้ก็ กระบวนการนี้อาจจะกินเวลาประมาณ 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงเลย ซึ่งในบทความนี้จะไม่ครอบคลุมถึงกระบวนการนี้ เอาละค่ะ จะเล่าให้ฟังง่ายๆก็คือ YouTube นะคะ จะไม่สามารถให้เราเนี่ยเข้าไป stream ได้ ถ้าหากเราไม่เคย stream มาก่อน ดังนั้นก่อนที่เราจะ stream เราต้องไปกด stream ก่อนครั้งแรก เพื่อทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยทำกระบวนการเพื่อที่จะเตรียมตัวให้เรา stream ได้ อาจจะกินเวลา 1 วันนะคะ ซึ่งเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆก่อน 1 วันหรือ 2 วันก่อนที่จะ stream นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าจอของ YouTube Studio จะถูกแสดงขึ้นมาในแท็บของ Stream นะคะ แล้วก็จะใส่ชื่อหัวข้อ Stream ที่ต้องการนะคะสวัสดีผู้ชม 2 ท่านในตอนนี้นะคะ และแนะนำให้ผู้ที่ต้องการกรอกนะคะ ให้กรอกกลุ่มคนที่ต้องการที่จะเข้ามาดูเรา อาจจะเลือกเป็น privacy นะคะ off แล้วให้เป็น unlisted นะคะ เลือก as right นะคะ หรือว่าเป็น no is not made for kids นะคะ แล้วกด create stream นะคะ ซึ่งทำไมถึงบอกว่าผู้ชมของเราไม่ใช่เด็ก ซึ่งเด็กเนี่ยจะมีความสามารถในการรับชม YouTube ไม่เท่าผู้ใหญ่ ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายของเราก็ต้องไม่ใช่เด็กนั่นเองค่ะ ทำให้ผู้ชมของเราเข้ามาดูเราแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะคะ บอกเราได้ด้วยค่ะ <laughs> ขอบคุณอาจารย์จอร์จนะคะ อาจารย์กฤติเดชนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ อันนี้เป็นการสอน OBS แบบง่ายๆนะคะสำหรับผู้ที่ต้องแบบเร่งใช้งานหรือว่าเข้ามาใช้งานใหม่ๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำแล้วก็ทำตามนะคะ แล้วก็ใช้งานได้เลยอย่างง่ายๆ ผ่านการสอนของครูเมย์นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะได้หน้าจอแบบนี้มานะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งปิดหน้าจอนี้นะคะ ให้ไปกดปุ่ม Copy ข้างหลังหัวข้อ Streaming Key นะคะ แล้วก็กด Copy นะคะ แล้วก็จะมีแถบขึ้นมาด้านล่างว่า successfully copied to clipboard นะคะ ซึ่งก็จะมีข้อความมาแบบนี้นะคะ เป็น successfully นะคะ copied to clipboard นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากที่เรา copy เสร็จแล้ว เราก็กลับไปที่ OBS แล้วก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็กดคำว่า stream แล้วก็มาวางข้อความลงที่ stream key นะคะเราก็กดโอเคได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะคะ แล้วก็มากด start streaming นะคะ แล้วก็กลับไปที่หน้าจอ YouTube แล้วก็รอสักครู่นะคะ หน้าจอของ OBS ของเราก็จะลิงก์เข้ามาใน YouTube ของเราเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็กด go อะไรที่มุมขวาบนเพื่อเริ่ม stream นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณสุภลักษณ์บุญเต็มนะคะ สนใจที่อยากจะทำสอนออนไลน์สามารถกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะคะ ว่าขั้นตอนต่างๆมียังไง แล้วก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากๆสำหรับ คุณครูมือใหม่นะคะ ที่อยากจะใช้ OBS นะคะในการสอนออนไลน์ค่ะ และเมื่อต้องการหยุด stream นะคะ ให้กดไปที่ปุ่ม End Stream นะคะ ที่ YouTube Studio แล้วก็ Stop Streaming ที่โปรแกรม OBS ง่ายๆเลยใช่ไหมคะสำหรับการใช้โปรแกรม OBS เพื่อการสตรีมใน YouTube และการสตรีมบน Facebook Live ล่ะทำได้ง่ายไหมทำได้หรือเปล่า ซึ่งครูเมย์ขอตอบเลยนะคะว่าทำได้แล้วก็ทำได้ง่ายๆนั้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการสตรีมบน Facebook Live เนี่ยมีขั้นตอนยังไง ก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับการเตรียมนะคะ การไปสตรีมบน Facebook Live ก็คือเริ่มต้นไปที่ Setting เลยนะคะ แล้วก็ไปในแท็บ Stream เลือก Service เป็น Facebook Live นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อสักครู่เราก็เลือกเป็น YouTube Live ใช่ไหมคะ ก็หลังจากนั้นก็เลือกมาเป็น Facebook Live นะคะ แล้วกดไปที่ Get Stream Key นะคะ และก็ไปที่หน้าจอ Facebook Live จะถูกเปิดขึ้นอัตโนมัติโดย Create Live Stream นะคะ อย่าเพิ่งปิดหน้าจอนี้นะคะ และให้กดปุ่ม Copy ด้านข้างล่างตรงนี้นะคะ ในส่วนด้านหลังของ Stream Key เพื่อนำไปวางไว้ใน OBS ของเรา หลังจากที่เรากด Copy มาแล้ว เราก็กลับมาที่โปรแกรม OBS ของเรา แล้วก็มาที่ตั้งค่า Setting เหมือนเดิม แล้วก็มาที่เลือกฟังก์ชัน Stream นะคะ แล้วก็ กดวางในช่อง Stream Key แล้วก็กดโอเค เหมือนเดิมได้เลยค่ะ แล้วก็ จะปิดหน้าจอตั้งค่าลงไปแล้วก็กด Start Streaming ได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ OBS ง่ายๆนะคะ ซึ่งครูเมย์นะคะก็ได้นำเทคนิคต่างๆที่ครูเมย์ได้เรียนมานะคะจากอาจารย์จอร์จนะคะ อาจารย์กฤติเดชฉายจรุงนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับ OBS ให้เป็นเรื่องง่ายๆ ซึ่งในยุคนี้นะคะเป็นยุคที่เรียกได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะกำลังแพร่ระบาด ดังนั้นในการเรียนการสอนของโรงเรียนคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ สถานศึกษาต่างๆนะคะ ก็ได้ปรับเปลี่ยนกันไปอย่างมากทำให้การสอนออนไลน์เข้ามามีบทบาทแทนการเรียนแบบ onsite นะคะ ปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนแบบ onsite เป็นแบบ on hand บ้างออนไลน์บ้างนะคะ และ OBS นะคะก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการสอนออนไลน์ให้เป็นเรื่องง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอเนื้อหาสาระผ่านสไลด์ รวมทั้งมีวิดีโอของครูผู้สอนไปควบคู่ไปด้วยในการสอน และเรายังจะสามารถที่จะพูดคุยกับผู้ชมต่างๆได้ที่เข้ามาดูเราในขณะที่เราอาจจะไลฟ์ไปที่ Facebook หรือไลฟ์ไปที่ YouTube นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูเมย์นะคะ กับการสอน OBS เป็นเรื่องง่าย ๆ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูต้นคลิปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย